สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอก เอ่อ ดอกผักเสี้ยนผักเสี้ยนฝรั่งชื่อชื่อภาษา ก็ไม่รู้นะคะว่าชื่ออะไร พากันไปดูกันเลยจ้า สวยงามมากเลยจ้าทุกคน นี่ค่ะ สีสันสวย สดใสบรรยากาศดี เออบรรยากาศดีเย็นๆสบายไม่ร้อน ไปกันเลย เนี่ยพาเพื่อนๆมาชมนะคะ ทุกคน สีสันสวยสดใสมากเลย มีทั้งสีชมพู ชมพู ชมพูบานเย็น นี่ค่ะ สีสันสวยๆ บรรยากาศดีมากเลยจ้ะทุกคนเลยสิคะ ดอกเสี้ยนฝรั่งนี่สวยงามมาก มีหลายหลากสีจ้ะ นะคะ ดอกไม้หน้าหนาวก็จะสวยงามอย่างนี้แหละค่ะทุกคน อยู่ที่ไทรน้อยนะคะ ที่ไทรน้อย เนี่ยค่ะ บรรยากาศอยู่ที่ไทรน้อยจ้ะเดี๋ยวเขาปลูกไว้ที่การไฟฟ้าไทรน้อยจ้ะทุกคน ไปข้างหน้าก็จะเป็น อ่า ฝั่งโน้นก็จะเป็น ฝั่งของทานตะวัน ตรงนี้เข้ามาก็จะเป็น ดอกเสี้ยนฝรั่งจ้ะ แต่ไม่รู้ชื่อจริงๆก็ไม่รู้นะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ ว่าเขาชื่ออะไรค่ะทุกคน นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมเลยนะคะ สีสันสวยๆงามๆจ้ะ นี่ค่ะ สวยงามมาก เจริญหูเจริญตาจังเลยจ้ะทุกคน มันไม่มีแดดก็อาจจะไม่มี แสงสักเท่าไหร่นะคะเนาะ ดูสิคะทุกคน สีสันสวยสดใส งามมากจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ คนก็มาเที่ยวชมดอกไม้นะคะ คนที่ยังไม่ที่ไม่กลับต่างจังหวัดเขาก็ คนบริเวณพื้นที่แล้วก็อยู่แถวนี้เขาก็จะมาชมดอกไม้สวยๆจ้ะ นานๆปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งเนาะจ๊ะ ที่มีดอกไม้สวยๆมาให้ชมกันจ้ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเย็นๆสบายๆสวยๆสวยๆงามๆจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้า สวัสดีจ้ะทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิป